ท่านเป็นคนใหญ่ปานใด
เออเฮาก็เป็นมาลีดลีดก็โลด
ฮอก็ในเวทีฮอก็ดีบ่ลงไปฮอก็เต้นย่องบ่ายผู้นั้นผู้นี้คือลิงหน่อย
มันกวนนี่แหละขนาดเลย
มันจังซั่นล่ะเนาะเด็กน้อยยังว่าเด็กน้อยอยู่
เออ มันสิพา อันดังมันนะ
ก็คือเน้นมันปั้นเฮานี่ล่ะเด็กน้อยเฮาสิไปฮู้หยัง
ถ้าถ้าถ้าลูกได้ห้าหมื่นได้แสได้ล้านหนึ่งจะแบ่งพ่อห้าหมื่น
อืม
พ่อไม่เอาดอกนกคนมาพ่อจะทำให้ลูกเพราะว่า
แล้วก็เบิ่งตลอดแล้วก็เบิ่งเด็กน้อยตลอด
เออเพราะว่าลูกว่าไม่มีที่มีทางไม่มีบ้านมีช่องอยู่กับย่า
แล้วจะพอ
เออมันก็ดีไปอย่างหนึ่ง
ก็ช่วยอย่างนี้
เออ มันก็ร้องเพลงดี แต่ว่ามันใจมันเต็มร้อยอีไอเฮาสอบเบิ่ง
เขาเป็นคนนั้นอยู่ว่าเขาเอง
เด็กน้อย
บัดมันขึ้นมาหลานยางามบ่สุดพอเพิ่นซื้อให้ใส่ ไม่รู้สิเว้าจังใดเว้ากับใจตายเป็นตายตอนนั้น
สุดยอ
เจ้าก็ลองเป็นป่ะ
ดสุดยอด ตายเป็นตายเท่านั้น
จะฟังจะฟังบอก จะก็ลองเพลงยายๆเป็น
เออ เนี่ย
แล้วก็เบิ่งเด้อ
ติดตามเนาะ
ที่ตามมันแหม่
ติดตามละอายใน
บ่
เออเห็นใน
โทรศัพท์
อ่า
โทรศัพท์นะ
ดารานะเนี่ยดารามันก็เป็น
เออ
บ่เป็นเอฟ
ดารา
ซี บ่ยายมั่นก็ เอฟ ซี อายบ่
เออ
เอฟ ซี เหมือนกัน
มันมันก็ไลน์มาอยู่เด้อ
ว้า
อืมน่ะ
อืมเออ
เปิดนะหูฮัดไล่
<laughs> มวนพระสละไง
อืม
พอแต่มาจำอันเจ้าที่เจ้าทางไว้พ้นต้องห้ามลูกหลานให้มันแตกลานเนี่ยเด้อ
ตอนมานะโตกันนี่เนาะ
เออ
แต่แต่ปีนั้นมึงจำได้บ่แต่ปีนั้นแหมพอฝนที่ตกนั่นแหม
พระนาคเข้าเด้อ จำได้ เออจำได้
มันจำอยู่ภาษาแต่พี่นะ
เออ มากลางแจ้งเจ้าให้ไปนำเอามาเนี่ยนะ
เฮ็ดแนวไหน
ผลนี่โอ้ยอื้อเลยแต่ว่าเบิดขึ้น
อันนี้ ปีปีนั้นเฮาก็มาเฮ็ดฉากกันเด้ ฉากที่ฉากกำแพง
ล่ำได้ตลอดตื่นสามาผลลิ้นแง่แง่
รอมือนั้นอะไรขึ้นมา
นั่น
อืมมา
เขาเก่งบ่
จริง
เออเออเขาจำวัด
เวลา เวลา
เขาจำชั่วคราว
อ้าวตัวนี้มันจากอันอันเดียวว่ะ อันเดียว
กับเมโนกหนึ่ง
ตัว
เมโน